สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊ก YouTube แล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Medileen นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนเนี่ยจะรู้ว่าจิ๊บเนี่ยพูดถึงผลิตภัณฑ์นี้มานานเป็นปีแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้ออกมานั่นก็คือ Veronika by Medileen นะคะ เป็นอาหารเสริมควบคุม เออไม่ใช่อาหารเสริมควบคุม อาหารเสริมที่จะทำให้ผิวสวยนะคะ แล้วก็ต้านความแก่เนี่ย เมื่อทานติดต่อกันเนี่ยสามารถต้านความแก่ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ผิวขาวขึ้น โดยที่ไม่มีกลูตาและคอลลาเจนผสมอยู่นะคะ แต่เป็นสารสกัดที่สำคัญที่เรียกว่า Resveratrol นะคะ เป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดเนี่ยในของ Veronika เลยนะคะ ถามว่าเรามีอะไรที่จะทำให้ผิวขาวได้ ถ้าไม่ได้ใช้กลูตานะคะ เราจะใช้ตัวที่เรียกว่า ALA นั่นก็คือ Alpha Lipoic Acid นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่รู้กันว่าต่างประเทศเนี่ยนิยมทานให้กระให้ฝ้าแล้วก็ มันมันเป็นตัวตั้งต้นกลูต้าอีกทีด้วยอะค่ะ เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้สังเคราะห์กลูต้าในร่างกายเราเนี่ยได้ดีมากๆเลย ก็หนึ่งกล่องนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ซอง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชงให้ดูนะ มันเป็นผงนะคะ แต่ว่าไม่มีคอลลาเจนอยู่ข้างในเลย แล้วถามว่าส่วนผสมเนี้ย เอ้ย อาหารเสริมเนี้ยผลิตที่ไหนนะคะ ก็ผลิตที่เมืองไทย อันนี้คือน้ำนะคะ ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวชงไปด้วยแล้วจะอธิบายไปด้วยว่าทำไมถึงต้องผลิตในเมืองไทย แล้วก็รูปร่างหน้าตาซองเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือแกะเลยหนึ่งซอง ตัวนี้นะคะจะสามารถดูดซึมได้ดีมากๆเลยนะคะ คือดูดซึมได้ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนที่ร่างกายเอ่อแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีสารตกค้างเนี่ย ก็จะดูดซึมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนไหนที่แบบเหมือนทานอาหารเสริมมาเยอะช่วงแรกก็อาจจะดูดซึมได้แค่ เก้าสิบ ค่ะ เราใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Bioactive นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้อาหารเสริมเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็คนไปนะคะ จะจะละลายง่ายมากเพราะว่าโมเลกุลค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็เอ่อจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต้องผลิตในเมืองไทย ก็คือตัวเนี้ยตอนแรกนะคะ เราจะผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หรือไม่ก็ฝรั่งเศสดูไว้สองที่ แต่ประเด็นคือเวลาที่ผลิตแล้วเอาเข้ามาเนี่ย ปรากฏว่าหนึ่งเนี่ยภาษีก็แพงมากนะคะ ทำให้เหมือนเหมือนส่วนผสมเหมือนกันเปี๊ยบ แต่ราคาถ้าเกิดนำเข้าเนี่ยจะต้องขายกล่องละประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งเรามองว่ามันแพงมากๆทั้งที่ส่วนผสมเหมือนกัน ทีนี้เราก็เลยมองเรื่องผลิตในไทย แต่ว่าโรงงานที่เราโอเคเนี่ยก็จะมีโรงงานเดียว เพราะว่า เหมือนเขามีฐานฐานของโรงงานเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ สามารถเช็คได้นะคะว่ามีที่สวิตจริงๆ เราก็เลยเลือกโรงงานนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือเขามีเครือข่ายอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ingredient ทั้งหมดนะคะ คือส่วนผสมข้างหลังเนี่ยเรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมด โดยเฉพาะตัวที่เรียกว่า Resveratrol นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องปลูกในไร่ที่เป็นออร์แกนิกเท่านั้น เพื่อไม่ให้มันมีสารตกค้างนะคะ เราก็นำเข้าอ่าเปลือกองุ่นเนี่ยเรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จากไร่ออร์แกนิกเลยนะคะ ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะทำมันต้องเป็นมันบังคับเลยนะคะ ว่าต้องเป็นไร่ออร์แกนิกจริงๆ เพราะอย่างที่จิ๊บแจ้งว่า อ่า การใช้เคมีกับเปลือกองุ่นเนี่ยมันก็จะทำให้มันมีสารตกค้างได้ วิตามินของ Medileen เนี่ยเป็นวิตามินออร์แกนิกนะคะ คือไม่ตกค้างในร่างกายเลยนะคะ ถึงบอกว่าบางคนดูดซึมได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมไม่ได้ไปไหนนะคะ ร่างกายขับออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่า มันจะไปทิ้งสารตกค้างอะไรนะคะ แล้วก็ทานไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องกระฝ้ารอยดำผิวขาว แล้วก็แน่นอนนะคะ ความแก่ช่วยได้แน่นอน ทาน Veronika หนึ่งแก้วนี้นะคะ เท่ากับการทานไวน์แดงเนี่ยถึง สี่ร้อย แก้วเลยนะคะ ถ้าถามว่าทานไวน์แดง สี่ร้อย แก้วเนี่ย มันจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรหรอ ก็คืออย่างที่รู้กันว่าจะมีงานวิจัยว่าการทานไวน์แดงอะ จะช่วยให้เราแก่ช้าลงใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าในไวน์แดงเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือ Resveratrol นี่เอง แต่การทานไวน์แดงหนึ่งขวดนะคะ เราจะได้รับ Resveratrol เนี่ยแค่ หนึ่งถึงเจ็ด มิลลิกรัม แต่ถ้าเกิดทาน Veronika เนี่ยซึ่งสกัดมาแล้วนะคะ จาก Resveratrol เนี่ยถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วได้ได้ได้แบบ ถ้าเทียบกับการทานไวน์แดงเนี่ยจะได้ถึง สี่ร้อย แก้วเลยนะคะ นั่นหมายความว่าจะต้านความแก่ได้ดีมากๆ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิว แต่ยังช่วยในเรื่องแบบอ่าสุขภาพแข็งแรงทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะได้ยินโบราณจะพูดว่าถ้าเลือดลมดีจะทำให้ผู้หญิงผิวสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ Resveratrol ค่ะ อย่างสารร่วมที่เราจะใส่ก็จะมี Rosehip ด้วยนะคะ Rosehip เนี่ยซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่าให้คุณค่ามากกว่าการทานวิตามินเนี่ยถึงวิตามินซีเนี่ยถึง หกพัน เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันจะทำให้ผิวใสเร็วมากๆเลยค่ะ และรสชาติของ Veronika นะคะก็ดีมากๆ จิ๊บเนี่ยทานมาตั้งแต่ยังยังแบบไม่ไม่ได้ขายนะคะ คือทานมานานแล้วจริงๆ แล้วก็อย่างตัวอื่นๆนะคะ อย่างตัว ไซนิมารีนคือ Milk Thistle นะคะ ตัวนี้ก็จะดีมาก ตัวนี้จะเป็นตัวล้างพิษตับล้างพิษแบบในร่างกายขับสารพิษออกมาทางระบบขับถ่ายนะคะ มันจะทำให้เวลาที่เรามีสารตกค้างในร่างกายบางทีเราทานวิตามินเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูดซึม แต่ถ้าเกิดว่าเราฟอกตับไตไส้พุงให้มันสะอาดแล้วกินดีเนี่ย มันก็จะดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันก็จะทำให้เห็นผลเร็วนะคะ เพราะว่า Medileen เนี่ยถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึงกลไกทุกอย่างในในระบบ เอ่อร่างกายอะค่ะว่ามันทำยังไงแล้วทำยังไงให้มันขาวได้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกมาเป็นตัวนี้นะคะ ทั้งขาวทั้งปลอดภัยและ บำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะขายอยู่ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะขายวันช่วงประมาณหลังสงกรานต์นะคะ จิ๊บอาจจะลงคลิปนี้ก่อนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถไปจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซองทานได้ สามสิบ วันและวิตามินนี้นะคะ เป็นแบบ one per day นะคะ ก็คือสามารถทานวันละซองก็ได้ หรือถ้าเกิดใครอยากจะทานวันละสองซองเพื่อเพิ่มความเร็วเนี่ย ให้ทานตอนเช้า แปดโมง อีกซองหนึ่งตอน สามทุ่มตอนกลางคืนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้จิ๊บไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย